กำลังใจที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีในวัด โยมทุกคนเป็นกำลังใจเนี่ยสำคัญนะครับถ้าโยมไม่ทิ้งวัด ผมก็จะไม่ทิ้งโยมดังนั้นเนี่ยคือกำลังใจที่ดีที่สุดของผมที่มีครับเจริญพรอาตมาภาพพระอธิการเฉลิมกันตสาโรพระสงฆ์ต้นแบบในโครงการวัดส่งเสริมสุขภาพและพระคิลานุปัฏฐากจังหวัดสุโขทัย ในส่วนของโครงการวัดส่งเสริมสุขภาพเนี่ยก็เราได้รับรางวัลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับก็เนื่องด้วยจากการทำงานต่างๆเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับสังคมมาโดยตลอดก็เลยรวมถึงทำงานเกี่ยวกับเครือข่ายด้านสุขภาพก็เลยได้รับรางวัลเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับเขตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับทีนี้หลังจากได้รับรางวัลระดับเขตแล้วเนี่ยต่อจากนั้นมาเนี่ยงานของเราก็ยังไม่หมดนะครับก็ในช่วงของปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดอย่างหนักมากในเขตชุมชนสารจิตของเราเนี่ยดังนั้นแล้ววัดสารจิตเองก็เลยได้เป็นสถานที่พักคอยสำหรับผู้ที่ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อจะได้เป็นสถานที่ให้ญาติโยมนะครับเป็นที่พักคอยในส่วนของการดูแลรักษาตนเองนะครับก็ในส่วนของวัดเองเนี่ยจะเป็นการรักษาสองส่วนก็คือในส่วนของจิตใจด้วยร่างกายด้วยพร้อมๆกันนะครับทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอปี หกสิบสี่ เนี่ยก็คือปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดอย่างที่บอกไปแล้วก็มากขึ้นจนเราเป็นศูนย์พักคอยทีนี้เรามองไปถึงอนาคตปี หกสิบห้า เนี่ยสถานการณ์โควิดนั้นน้อยลงไปพอสมควรนะครับเราก็จะมองว่า เราจะเป็นแค่วัดส่งเสริมสุขภาพอย่างเดียวไม่ได้แล้วอนาคตเนี่ยต้องมีการต่อยอดเป็นวัดรอบรู้ในเรื่องของสุขภาพดังนั้นแล้วเนี่ยภารกิจของเราตั้งแต่ปี หกสิบห้า จนถึงปี หกสิบหก ที่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องยกระดับขึ้นจากวัดส่งเสริมสุขภาพเป็นวัดรอบรู้ด้านสุขภาพเพื่อนำเอาความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนของเราเนี่ยยกระดับเพื่อไปเผยแพร่ให้กับชุมชนอื่นตำบลอื่นอำเภออื่นจังหวัดอื่นให้เขาได้รับรู้ว่าอ๋อชุมชนนี้มีการดูแลในเรื่องสุขภาพประมาณอย่างนี้อาจจะเป็นต้นแบบทางใดทางหนึ่งให้แก่ชุมชนใดก็ได้นะครับนำไปปรับเปลี่ยนวิธีการในการใช้ชีวิตหรือการใช้สังคมในเรื่องของสุขภาพชุมชนนะครับโครงการเราเนี่ยที่คิดว่าจะต่อยอดไปในปี หกห้า และ หกหก หรือตลอดไปนะครับเราก็มองเห็นในเรื่องของผู้สูงอายุเพราะว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีนะครับวัดเราเนี่ยมีกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนอยู่แล้วนั่นคือกลุ่มจักสานชุมชนนะครับทีนี้กลุ่มสารชุมชนเนี่ยจากเดิมแต่ก่อนเขาเป็นเรียกว่าผู้สูงอายุที่ติดบ้านนะฮะบางคนติดเตียงด้วยซ้ำนะครับทีนี้เราก็มาเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาจากติดบ้านติดเตียงให้เป็นการติดสังคมฮะก็คือการหากิจกรรมให้กลุ่มผู้สูงอายุทั้งหลายทำนั่นเองจากเดิมเนี่ยพอรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วไม่มีหน้าที่ไม่มีอะไรที่จะทำก็อยู่บ้านทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่บ้านเกิดอาการภาวะโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยในผู้สูงอายุก็เลยจัดโครงการเนี้ยเกิดขึ้นเพื่อให้ผู้สูงอายุจากติดบ้านกลับมาเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคม มีรู้จักว่าอ๋อตื่นเช้ามาเรามีหน้าที่นะเดี๋ยวต้องไปช่วยพระในการทำสิ่งต่างๆที่วัดมีการทำกลุ่มจักสานเอาภูมิปัญญาความรู้ที่เขามีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์เขาจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในสังคมแล้วเราก็เลยเปลี่ยนจากผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคมนะครับผมแล้วก็มองว่าโครงการนี้น่าจะพัฒนาต่อยอดไปในปีต่อไปครับเฉพาะวัดอย่างเดียวไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่เราเห็นในในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราต้องอาศัยภาคีเครือข่ายอย่างมากเช่นในเรื่องของการทำงานวัดส่งเสริมสุขภาพเนี่ยต้องอาศัยในส่วนของรพสตซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้เรามากที่สุดนะครับหลังจากนั้นแล้วในส่วนของอำเภอในส่วนของจังหวัดซึ่งต้องทำหน้าที่คืนข้อมูลให้แก่กันและกันแล้วแล้วเนี่ยวัดเองเนี่ยครับไม่สามารถยืนอยู่ได้ลำพังเพียงคนเดียวสำหรับการทำงานในด้านเครือข่ายสุขภาพแล้วก็ต้องอาศัยอย่างที่บอกนะครับโครงข่ายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็ดีชุมชนก็ดีรวมไปถึง หน่วยงานทางด้านสาธารณสุขทุกอย่างที่จะมีเกิดขึ้นนะครับจึงเป็นส่วนสำคัญในการทำให้โครงการของเรานั้นสำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างนี้จนเรียกว่าวัดมั่นคงครับ ในส่วนของวัดเราเองอย่างที่บอกครับว่าพระสงฆ์เนี่ยมีจำนวนมากนะครับในแต่ละปีไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะฮะพระมีจำนวนมากทีนี้ด้วยความที่มีจำนวนมากแล้วสิ่งที่สำคัญก็คืออายุต่างกันมากจะมีพระที่อยู่ประจำเนี่ยเป็นพระอาวุโสอายุมากผู้สูงอายุก็ว่าได้นะฮะแล้วก็มีพระรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาแล้วแล้วความแตกต่างของอายุเนี่ยมีผลต่อการทำงานผมก็จะคุยกันตั้งแต่แรกเริ่มเลยก่อนที่จะบวชเนี่ยว่าเราทั้งหลายอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วแล้วเนี่ยจะแบ่งกิจกรรมทำหน้าที่กันว่าพระสูงอายุนะครับท่านทำตามกำลังที่ไหวเช่นอย่างจากบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์หลวงน้าหลวงอาหลวงลุงช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูอารามวัดตามกำลังที่จะทำได้ส่วนพระหนุ่มเณรน้อยที่มีในวัดเนี่ยก็ช่วยกันทำกิจกรรมที่สามารถทำได้ตามสติปัญญาตามความสามารถของแต่ละคนเช่นบางคนเป็นช่างไฟช่างประปาช่างไม้ก็ทำตามหน้าที่แต่โดยทั้งหมดรวมรวมแล้วเนี่ยเราช่วยกันในทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของพระอาวุโสก็ดีพระที่มีพรรษาน้อยก็ดีร่วมด้วยช่วยกันทำให้มันการเป็นการขับเคลื่อนที่ดีหมายความว่าพระในวัดเนี่ยมีส่วนร่วมช่วยกันทั้งทั้งกลุ่มอายุต่างวัยก็ทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปณิสรานายเนตร ผอรพสตบ้านแสนตอค่ะ ก็จะมาพูดถึงชุมชนเป็นสุขนะคะ เพราะว่าที่ชุมชนของเราเนี่ย เมื่อเข้าวัดแล้วเราก็มีความสุขใจ เพราะว่าหลวงน้านะคะ คือท่านเป็นคนที่ให้ความกันเองมาก แล้วก็แค่แค่ท่านเอ่ยว่าท่านอยากจะทำอะไรเนี่ย เราก็จะร่วมใจกันมาทำโดยที่ไม่ต้องมีการบังคับนะคะ แล้วก็กิจกรรมในวัดของเราเนี่ย ก็จะสร้างสุขให้กับชุมชน ไม่ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะคะ การจักสาน แล้วก็การทำร่วมกันทำกิจกรรมในเรื่องของการจัดดอกไม้นะคะ การประเพณีต่างๆนะ ซึ่งตรงนี้ชุมชนของเราเข้ามาแล้วใครเข้ามาก็บอกว่าเออมีความสุขนะคะ เพราะว่าหลวงน้าท่านก็เป็นกันเอง แล้วก็ใจดีนะคะ แล้วก็ ร่วมกับชุมชนนะคะด้วยความจริงใจค่ะซึ่งชุมชนเองก็เมื่อเข้ามาก็จะบอกว่าพูดเหมือนกันก็คือเข้ามาแล้วก็ร่มเย็นสุขใจทุกครั้งค่ะ ในช่วงที่สถานการณ์โควิดรุนแรงนะคะที่วัดสารจิตของเราเป็นศูนย์พักคอยซึ่งเราจะมีกลุ่มเสี่ยงสูงเข้ามาพักคอยอยู่ที่ศูนย์ที่วัดเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งหลวงน้านะคะแล้วกับชุมชนนะคะก็ร่วมร่วมใจกันนะคะจะมีชุมชนประชาชนเนี่ยร่วมมาบริจาค เป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็วัสดุที่ในการจัดทำอาหารสำหรับที่จะเลี้ยงผู้ที่อยู่ในศูนย์พักคอยนอกจากนั้นนะคะหลวงน้าของเราก็จะมีทีมที่จะทำอาหารนะคะมาร่วมกันทำด้วยความเต็มใจก็คือทำอาหารแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่กักตัวอยู่ที่บ้านอีกเป็นจำนวนมากนะคะซึ่ง เราก็จะแจกจ่ายไปทั่วนะคะไม่ใช่เฉพาะใกล้วัดนะคะเราไป ทั่วทั่วทั้งตำบลสารจิตนะคะตำบลทั้งหมดสิบสี่หมู่นะคะซึ่งท่านก็ไปทุกพื้นที่จริงๆค่ะชุมชนของเรานะคะมีความสุขเป็นสุขเพราะว่าเวลาเข้าวัดแล้วเราก็มีความสุขทุกครั้งที่เราเข้ามาในวัดของเราค่ะ
กำลังใจที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีในวัด โยมทุกคนเป็นกำลังใจเนี่ยสำคัญนะครับจะได้ยินจากแม่ครัวของผมเองจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าหลวงน้าอยากจะได้อะไรก็จะหามาให้เว้นแค่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่จะไม่หามาให้ซึ่งโยมก็ทำอย่างนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับที่เราพูดกันอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องเล่นโยมก็รักษาสัญญารักษาคำมั่นเราก็รักษาสัญญารักษาคำมั่นที่มีต่อโยม ผมเคยพูดกับโยมว่า ถ้าโยมไม่ทิ้งวัด ผมก็จะไม่ทิ้งโยมดังนั้นเนี่ยคือกำลังใจที่ดีที่สุดของผมที่มีครับ